ครบข่าวเที่ยงช่วงนี้ค่ะมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะอดีตข้าราชการกรมที่ดิน ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตออกโฉนดที่ดินกว่า 700 แปลง ในจังหวัดภูเก็ตผูกคอตายในห้องควบคุมกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วค่ะ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดเผยว่านายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินพังงาสาขาท้ายเหมืองซึ่งถูกจับกุมในคดีทุจริตออกโฉนดที่ดินในจังหวัดภูเก็ตและพังงามูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทและถูกนำมาควบคุมที่ห้องขังในอาคาร DSI ระหว่างรอนำตัวส่งฝากขังต่อศาลในเช้าวันนี้แต่ก็พบว่ากลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความเรียบร้อยภายในห้องควบคุมแจ้งว่านายธวัชชัยใช้เสื้อผูกคอตัวเองและขาดอากาศหายใจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลชันสูตรพลิกศพและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าสาเหตุเกิดจากผู้ต้องหามีความเครียดที่ถูกดำเนินคดีหลายคดีและเคยถูกศาลพิพากษาจำคุกมาก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษได้จับกุมนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินพังงาสาขาท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาที่บริเวณหน้าร้านตัดผมตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่านายธวัชชัยอนุกูลถูกกล่าวหากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 คดีทุจริตออกโฉนดที่ดินบริเวณหาดลายันอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและนายธวัชชัยเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินที่ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ธานีและแปลงที่ดินบริเวณเขาหน้ายักษ์ทับซ้อนพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดท้ายเหมืองเขาลำปีจำนวน500ไร่รวมมูลค่ากว่า 10,500 ล้านบาทแล้วก็ยังพบว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นข่าบดีชื่อดังในพื้นที่จังหวัดพังงาและภูเก็ตด้วยค่ะ